อันนี้นะครับ ลานชมดาว นี่ครับ จุดนี้ก็จะ Amazing หน่อย นู่นหนุ่มๆเขาดูวิวอยู่ข้างบน นี่นะครับ ก็จะเห็นวิว อ่าเขื่อนลำตะคองครับ นี่ประมาณนี้ครับ ท่านผู้ชมครับด้านหลังก็จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับ อันนี้ก็ศูนย์วิปัสสนาภูแสนดาวนะครับ ด้านหลังนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขตป่าต้นน้ำนะครับ เมื่อก่อนเป็นสำนักสงฆ์ อ่า อะไรเขาโป่งนกนะครับ ก็ถูกขยับลงไปอยู่ด้านล่างแล้วนะก็ตรงนี้ก็จะวิว อลังการงานสร้างมากครับ People ครับอ่าจะดูเพิ่งๆหน่อยนะครับ เมื่อคืนนี้วัยรุ่นเขาอ่านอนดึกกันนะครับ ก็ดูแลสนุกสนานกันไป ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวเส้นทางนะครับจากอ่าด้านบนนะครับเขาเรียกว่าจากสีคิ้วก็ได้ หรือจาก ยู เอฟ โอ จากผานางรองนะครับแอดมินกำลังลงจากจุดชมวิวผานางรอนะ แล้วก็จะไป อ่าเส้นทางใหม่เขาบอกว่าตัดลงปากช่องได้นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกัน เส้นนี้ก็สวยด้วยเพราะว่ามันจะผ่านอ่ากังหันลมด้วยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับผม เออเออ อยู่ในวัดนะครับ ที่อ่าเป็นจุดชมวิวผานางรอนะครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะออกซ้ายนะฮะ ถนนโซนนี้ถนนไม่มีชื่อ แล้วก็เริ่มเป็นคอนกรีตเป็นอะไรหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นวัด พุทธอุทยานสวนหินนะก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวผานางรอนะครับ ขวามือนี่ก็ไป อ่าเขาคู่รักได้นะครับ อ่า เขาเรียกเขากงนกอ่าประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเรียกชื่อผิดอีกนะครับ อ่าประมาณนั้น นะครับ มีจุดชมวิวแล้วก็ดูจุดชมวิวผา ยู เอฟ โอ ได้นะ ถนนนะครับตัดลงปากช่องนะครับ ง่ายๆ อ่าจากสีคิ้วจากเขื่อนลำตะคองก็มาได้นะครับ มันส่วนใหญ่แต่นี่จะเป็นถนนไม่มีชื่อนะ ผ่านบ้านหนองผักบุ้งหมู่สิบเอ็ด สีคิ้วนะครับ นครราชสีมาเดี๋ยวเราจะตัดลง จากเนินสีคิ้วลงไปปากช่องนะครับ ครับมันก็จะเป็นหมู่บ้านอะไรบุคานะผมว่าที่อาจจะบูคา นะครับบ้านบุคาก็จะเป็น มีผาบุคาด้วยนะนะครับแล้วก็ผาจุฬาอะไรต่างๆติด เดี๋ยวไปทางลัดเลย ตัดเลย ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าตั้ง จี พี เอส มาให้ถูกนะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมโซนนี้เสาไฟใหญ่ๆเป็นหมื่นๆแสนๆโวลต์เยอะนะครับอ่านี่คือทุ่งกังหันลมที่ใหญ่มากๆแห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ วัดป่าภูแสงทองเพียงฟ้านะครับแล้วก็จะเริ่มเห็นเสาสัญญาณสูงๆแล้วก็ใบพัดหมุนๆติ้วๆนะครับ บ้านสวนทานดารานะ นี่นะครับ ตรงเนี้ยมันมีทางตัดใหม่ลงปากช่องได้แอดจะพาทุกท่านลงไปนะครับ นี่แหละน่าจะเป็นตรงนี้แหละครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้จะไปตรงไหนที่เขาตัดใหม่นะครับให้สังเกตสี อ่าสี สีสุรีฟาร์มนะครับเนี่ยผาจุฬานะ ประมาณนี้ครับแล้วเราก็อ่าเลี้ยวลงตรงนี้เป็นถนนตัดใหม่นะครับเนี่ยเราตัดลงปากช่องครับ ที่ผาจุฬา นี่ไปตรงเนี้ยหนองแวงนะทะลุตรงนู้นมันก็มากันได้ตรงนี้เล็งไว้แล้วก็เลยมาหน่อย ครับ
ไหนๆก็มาแล้วโธ่
แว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 ผาบูคานะครับ อยู่ใกล้ๆก็กังหันลม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ตอนนี้ทางเข้ามาใกล้ๆไม่ลึกครับ เสร็จแล้วก็ยังมีผาจุฬาอยู่ใกล้ๆอีกบูคาจุฬาอยู่ใกล้ๆกัน นี่เลยนะผาบูคา
ตรงนี้มีทางเดินค่ะ
โอ้ลมแรงอยู่เนาะ
มันเป็นลานเลยอ่ะ
ใครใครใครจะมาชมวิวเดินลงมานะครับตรงนี้มันเป็นลานหน้าผาครับ อ่า ประมาณนี้ บรรยากาศนะครับเขาเรียกนะผาภูคาใช่ไหม มันเป็นหน้าผาอย่างนี้เลยนะครับนี่จะให้ดู ชันดิ่งเลย ลมเย็นดีเหลือเกินนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเราออกจากผาภูคาละนะครับก็จะมีอยู่จุดเด่นของที่นี่คือได้เห็นแบบได้สัมผัส ไอ้นี่แบบ จุใจเลยนะครับกังหันลมเดี๋ยวเราไปผาจุฬาต่อนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะ เขาจะบอกว่าเขตชุมชนครับช้าๆขี้ฝุ่นหลายว่างั้น ครับก็จะเป็นโซนนี้แต่เหมือนเขากัน อ่าโอเค นี่ก็จะมีบ้านหลังนี้ดูแลนะครับ นี่นะครับ นี่คืออ่าเทศบาลนะครับเขาตัดทางลงให้ใหม่นะอยู่ติดสีอ่า ศรีสุรีฟาร์มนี่แหละครับ นะครับเป็นรถอ่าขับสี่รถอะไรต่างๆมาได้นะครับ อ่า เป็นขับสองก็ได้นะถ้าเป็นช่วงแล้งๆอย่างนี้ครับ ตัดลงเขาเลยนะครับวิ่งนิดเดียวก็จะถึงเส้นหลักแล้วนะครับ แล้วก็ใน จี พี เอส ยังไม่มีนะนะครับ สังเกตว่าถนนอลังการมากวิวนี่อันนี้เทศบาลเพิ่งทำลงให้นะครับ นี่ อ่า เพิ่งแจ้งใหม่ว่ามีถนนเส้นนี้นะครับ ก็ตัดลง เขาตรงๆเลย เพิ่งตัดใหม่ๆเลยครับ อันนี้น่าจะขับสองได้อยู่แต่ถ้าเป็นอ่าโดนฝนก็เอาเรื่องอยู่นะครับ นี่ ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ครับ ทางก็เป็นขับสี่เป็นอะไรก็ได้อยู่นะ แหมถ้ามีฝนนี่น่าจะมันแฮะ <laughs> นี่ครับเส้นทางที่รถไหลๆกันลงมานะครับ เข้าท่า ขับสองได้อยู่นะถ้าไม่มีฝน นะครับ ถ้ามีฝนเอาเรื่องนะอันนี้เทศบาลเพิ่งตัดให้ใหม่ ลอยฝนมา ใช่ใช่ ตัดลงดิ่งๆเลยครับ เข้าท่า ต่อไปน่าจะเป็นลาดยางอยู่ครับ อ่าอือเอื้ออ่าเอื้อเอื้อ ประมาณนี้ครับชัน ก็ไม่มาก เดียวนะมันลงชันดึงๆก็เปิดกระจกนิดหน่อยรับอากาศหน่อยเดี๋ยวหูอื้อนะครับว่ามันชันดิ่งลงเลยเทศบาลเพิ่งทำให้ใหม่ อ่าเริ่มเดี๋ยวจะไปถึงถนนหลักนะครับ ศรีสุรีฟาร์มเป็นลานกลางเต็นท์อยู่ด้านบนนะครับ นะ คือแบบ มาง่ายเลยทีเดียว นะครับ นี่ครับ มาโผล่ถนนเส้นหลักแหละนะ แล้ววิ่งตรงฟืดนี่ก็เข้าปากช่องได้เลย เจอถนนเส้นหลักเราไม่ต้องไปวิ่งอ้อมไกลครับ ตัดมานี่เลย โอเค นี่นะครับอันนั้นเป็นทางขึ้นวัดนะครับ นี่ โอเคนะครับ ซับ น้อยเหนือ ถนนโครงการบ้านซับน้อยเหนือครับ ประมาณนั้น ก็ทะลุปากช่องเลยเนี่ยก็เป็นเส้นรองที่ใช้เลี่ยงถนน มิตรภาพได้เนาะนะครับช่วงหนักๆ ก็สามารถเลือกเส้นนี้ได้อีกเส้นหนึ่งนะครับแต่ก็จะต้องไปติดอยู่แถวปากช่องอยู่ดี <laughs> นะก็ สามารถถ้าเลี่ยงออกเส้นเหนือก็นะครับออกเพชรบูรณ์ออกอะไรก็วิ่งเล่นได้นะ สองสองสี่เจ็ดนะครับ โอ้เราไม่ต้องไปอ้อมเป็นตัวยูแบบไกลมากตัดลงได้เลยนะครับ ถนนก็ค่อนข้างดีแต่ว่ารถก็ อ่าควรจะเป็นรถ กระบะหน่อยหรือรถที่มี engine brake เยอะๆหรือมีความชำนาญทางภูเขาหน่อยเพราะมันตัดดิ่งลงมาเลยนะครับ ก็ ให้ความสะดวกสบายในการเดินทางได้เป็นอย่างดีอีกเส้นหนึ่ง นี่นะครับ ด้านหน้ามันอ่าสบสี่ศูนย์ศูนย์ห้านะครับ เราออกซ้าย นี่นะครับ ขวานี่ก็นู่นนะครับลำสนธินะครับชัยภูมินะ นี่เราออกซ้ายจ้ะ นะครับ เหล็กก็ได้หรือปากช่องก็ได้นะครับเดี๋ยวเราคงเดี๋ยวจะออกมวกเหล็กนะ เราจะออกสองสอง ตองสองแล้วก็สี่อ่ะสองสองสองสี่เออกว่าจะออก นะครับ อ่า เพื่อที่จะไปเส้นตัดออกมวกเหล็กนะครับอ่าลำสมพุงนะครับตอนนี้ตรงปากช่องนะเราไม่เราไม่ตรงออกเส้นสองนะครับ เราจะออกมวกเหล็ก สองสองสี่เส้นมวกเหล็กเราออกจากสองเราลิ้นเราวิ่งสองสองสี่เจ็ดนิดเดียวนะครับไปชัยภูมิแต่เรา อ่าตัดขึ้นมวกเหล็กเลยครับผมเออเออ ไปครับ ไปนะครับ เออตัดมาได้ใกล้มากนะ เดี๋ยวโปรแกรมของเราต่อไปคือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ ก่อนจะกลับบ้าน ก็ถ้าตัดลงมาตรงนี้เพื่อนๆนะครับ หรือท่านผู้ชมก็น่าจะมองภาพออกแล้วนะ พอวิ่งสุด ออกไปมันก็เส้นสายสองเส้นสองนะครับ เป็นถนนที่สวยเส้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะช่วงเขียวๆแบบนี้นะครับ เพราะว่านี่ก็เริ่มมีฝนแล้ว แล้วก็โซนนี้ก็ป่าต้นน้ำเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งจุดกำเนิดของน้ำตกหลายๆเส้นนะครับ ประมาณนั้น นะเราเริ่มปีนเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปจากภูเขาเนี่ยไปนิดหน่อยนะก็น้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้ว เดี๋ยวแวะเล่นน้ำนิดหน่อยนะ แล้วก็น่าจะได้บายบายกันตรงนั้นนะครับ เพราะส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะ อ่าคุ้นเคยกันหมดแล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือผ่าน ยู เอฟ โอ มา ผ่านผาคู่รักอะไรต่างๆนะครับ หรือยอดตั้งแต่ลำตะคองมาก็ยังได้เลย หรือใช้เป็นทางเลี่ยงเลยก็ยังได้นะครับ ประมาณนี้มันค่อยๆขึ้นเขานะครับ หลอกตานะ ลากเกียร์หน่อยสำหรับ สาวกมิซูนะครับ ไม่งั้นมันก็แตะร้อยเอาง่ายๆนะนะครับ แต่ร้อยเนี่ยไม่ ไม่ใช่ความเร็วนะครับร้อยองศาเซลเซียส นะครับ ก็คืออุณหภูมิน้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำนั่นเอง นะครับผมรู้รถครับ แล้วเราก็จะใช้มันได้อย่าง มีความสุขนะครับผม ถนนที่ วิวงามเหมือนกันนะ เขียวชอุ่มดีแต่ระวังรถไถหน่อยนะครับ รถไถเยอะมาก นี่นะครับ มันก็จะมีแยกไปชัยบาดาลนะสี่แยกไปไปมวกเหล็ก อะไรต่างๆนะครับ นี่นะครับ เราตรง โอ้ย <laughs> ถนนประเทศไทยดีๆคูๆไม่รู้จะฝนตกหรือเปล่านะครับ เขียวชอุ่มดีจัง เข้าเขตสภ.มวกเหล็กแหละ เข้าเขตมวกเหล็กแหละ ถนนสวย โดยเฉพาะช่วงอ่าเข้าฝนอย่างนี้นะครับ เริ่มเขียวชอุ่ม พุ่มสวัย อ่าเจอสี่แยกแล้วนะครับ เราก็ยังตรงซ้ายออกมวกเหล็กก็ได้นะอ่า ครับผมก็เราไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ออกอ่ามวกเหล็กก็ได้ แต่ว่าถ้าจะวนก็จะโยเขาเรียกอะไรนะ โค้งกลับมามวกเหล็กก็จะไกลนะครับ ตัวอำเภอมวกเหล็ก แต่ตรงนี้ก็คือไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วก็ ยิงยาวนะครับ ออกสระบุรีได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ทลสองสองสองสี่ครับผม มีเยลลี่เต็มถนนเลย นี่ระวังระวังนะครับ หมาเต็มถนนเลย อืม นี่อ่าถนนสวยครับ วิวสวย วิวงามเท่ ก็มาเส้นนี้เป็นเส้นท่องเที่ยวนะครับ มือใหม่มืออะไรต่างๆ ก็ อ่านิยมมาเยอะแยะนะ ก็ระมัดระวังนิดนึง แอดมินก็น่าจะพาทุกท่านมาถึงแค่ตรงนี้นะครับ จะเห็นภาพหลักๆ คืออยากจะรีวิวเส้นทางตัดใหม่ที่เทศบาลตัดเขาลงมาให้อ่าเป็นหลักนะครับ ประมาณนี้ อ่านี่ผ่านคลองหนึ่งละนะครับ น่าจะได้ไอเดียนะครับ พี่โพครับอ่าเส้นทางนะครับตัดสั้นๆ ซึ่งก็อ่าล่นได้เยอะมากนะครับ ถ้าท่านมาจาก อ่าเขื่อนลำตะคองหรือผา ยู เอฟ โอ ก็ตามอะไรต่างๆ ที่จะตัดลงมามวกเหล็กนะครับ ตัดลงมาได้สั้นเลยนะครับ ประมาณนั้นก็น่าจะได้ไอเดียครับ เอ้ย